สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะกลับมาพบกับผม kimojung นะครับ ก็วันนี้พามาตะลุยนะฮะด่าน 83 ถึง 85 ระดับปกตินะ ซึ่งปกติที่เมื่อก่อนเราตีเนี่ยมันเป็นระดับง่าย ซึ่งจะใช้ 2 กุญแจ อันนี้จะใช้ 3 กุญแจนะฮะ ซึ่งด่านที่มักจะติดกันในด่าน 8 เนี่ยก็จะเป็น 83 ถึง 85 เพราะมันมี S นะมันจะตีแรงนะครับ ทีมมันจะตีแรงนะฮะ แล้วก็เราจะต้องเร่งจบให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อที่ว่า จะได้3ดาว ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า2นาทีหรือ2นาทีครึ่งนะฮะ โอเคฮะ โดยที่เราจะต้องไม่ตายเลยนะ ซึ่งผมผ่านแล้ว ถามว่าเราจะรีบผ่านไปทำไมนะ เพราะว่าเมื่อคุณผ่าน 81 ถึง 85 แบบ 3 ดาวหมดนะฮะ จะได้รับอุปกรณ์จักรพรรดิใบเลือกนะฮะ ซึ่งก็เป็นของ S นะฮะ จะมี speed 26 นะฮะ โจม 230 เนี่ย ที่เรียกว่าน่าจะเลือกกันมาเยอะที่สุดนะฮะ ถ้าเป็นเลือดก็ 130 แล้วก็เลือด 990 หรือเป็นเคาน์เตอร์ก็ 31% นะ ซึ่ง 86 ถึง 820 เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องผ่าน 3 ดาวหมดก็ได้นะ เราก็จะได้รางวัลแล้วนะ อันนี้ผมว่างผมก็เลยตีไปนะครับ ส่วนด่าน 9 เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ใบเลือกของลิโป้นะ ซึ่งผมยังเคลียร์ไม่หมดนะฮะ ซึ่งได้ 3 ดาวหมดเนี่ยก็ได้ของลิโป้ ซึ่ง option ก็จะเหมือนของ S นะฮะ ลองดูได้ในคู่มือนะ 230 Y 26 ก็มีเหมือนกันนะฮะ สำหรับทีมที่ใช้นะฮะ ด้วยว่ามันมี stun นะ ตอนแรกผม test 2 อย่างแล้วล่ะ สำหรับคนไม่มี spike ใช้คารอนดีไหมผมว่าใช้คารอนแม่งไม่ work เลย นะฮะดังนั้นผมใช้เป็น spike ดีกว่านะครับ ก็ใช้โป้เป็น damage หลังนะฮะ boost ด้วยไอรีนเอสนะฮะแล้วก็ มียูชีนไปลดบล็อกนะฮะทำให้โอกาสติดคีเราเยอะขึ้น โดยมี spike เพิ่มเนี่ยฮะ spike ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนอกจากการสถานะคือเพิ่ม critical นะ ซึ่งมันตีกันไม่น่าจะเกิน2 turn อยู่แล้วนะสำหรับ dungeon นี้นะ skill ก็เป็น skill บุกหมดเลยนะครับ เน้นบุกนะฮะ อันนี้จะเป็นเน้นบล็อก ดังนั้นเราใช้บุกมาเลยนะ บนบนนะฮะ หน้านี้ล่าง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 นะหน้านี้บนหมดนะครับ ไม่เสียเวลาครับ ไปลองลุยกันเลยครับ เปิดมารีบเคลียร์ wave แรกไปก่อนเลยนะ ทำเวลาฮะ wave แรกก็ใช้ skill ทะลุ buff ของโป้ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเผื่อ cooldown มันจะวนมาใน wave 2นะ ยังไม่ตายนะ เหลือ1นะ ไม่ต้องห่วง skill นะฮะ ยิงยิงมาเลยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายห่าหมดนะครับ โอเคฮะ อย่างนี้เราได้ออก skill F2 ก่อนนะครับ พอดีโชคดี S ออก speed นะ แล้วก็เพิ่ม cooldown ไปครับ เพิ่ม cooldown เราจะได้ออก skill ฟรีประมาณ2 skill นะฮะ ก็รีบเคลียร์ให้จบภายใน2 skill นี้แหละ นะฮะ2 skill กว่าๆเนี่ย เวลายังไม่ถึงนาทีนะครับ ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ นาทีครึ่ง2นาที2นาทีครึ่งเนี่ยผมไม่ชัวร์ นะฮะ ก็ จบไวๆดีที่สุดนะฮะ โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่ถึงนาทียังไงก็3ดาวนะฮะ เป็นไกด์เบื้องต้นแล้วกันนะฮะ ทีมที่ใช้คือ ทำยังไงก็ได้ ตีให้มันแรงที่สุดนะ โดยที่ไม่ใช่5เป้า เพราะว่า เลกับเดซี่เนี่ย มันมี skill เขาเรียกลดความเสียหายของ5เป้านะ ต่อไปเป็น84นะฮะ ก็ ตัวจะเก่งขึ้นนะครับ X ก็จะเป็นระดับ5ดาวแล้วนะฮะ ใช้3กุญแจเหมือนเดิม ทีมเดิมนะฮะ อ้าว กุญแจหมด ซื้อแป๊บ ลุย ก็รูปแบบการเล่นก็จะเหมือนเดิมนะ ทั้ง3ด่าน แต่ว่าบางทีก็ ต้องพึ่งดวงเพิ่มด้วยนะฮะ คืออย่าลุ้นอย่าให้ตัวที่ตายง่ายที่สุดในทีมผมคือสไปร์นะ เนี่ยลุ้นไม่ให้สไปร์มันตายนะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรฮะ เอสมันสามารถจะเลื่อนเหลือ1เด้ง1ทีนะฮะ เลขาดนิดนึง เหลือ1หรือเปล่า เอสเหลือ1เอาละล่อแร่ฮะ เปิดมายูชินเพิ่มเหมือนเดิมครับ เพิ่ม cooldown ไปนะฮะ บางด่านมันอาจจะต้องลง 2-3 รอบนะฮะ เพราะมันต้องใช้ดวงเหมือนกัน ทำ 100% ยังไม่ได้นะ คือผ่านนะผ่าน แต่ว่า3ดาวมันก็ ห้ามตายอ่ะ แม่งยากตรงเนี้ย เห็นป่ะ พอมีสไปซ์มันจะคิดบ่อยนะฮะ ถ้าเราเก็บด้วย skill S เนี่ย ผมเสียวว่า มันจะ เดี๋ยวมันจะโดนสวนมานะฮะ พอมันเหลือ1นะ เอ้า ยาไม่ตาย งานงอก ไม่เป็นไร ไอรีนมีตายเกิดฮะ รอดตัวฮะ ถ้ามันยิง S นี่ก็คือไม่3ดาวนะ น่าต้องลุ้นตรงนั้นนะฮะ โอเคฮะ นี่นาที 1:22 นะฮะ ยังไงก็3ดาวเหมือนเดิมฮะ ทองมันจะให้เยอะนะครับ แต่ว่าของ drop เนี่ยผมว่า ถ้าเล่นเรื่อยๆเนี่ย ลงเป็นระดับง่ายดีกว่านะฮะ จากที่ลองมานะ ไม่ว่าจะเป็นด่าน8ด่าน8ไม่ลองมาก แต่ลองด่าน9เยอะนะ โอเคครับ 85 ครับ เจอ S 6ดาวนะ สแลช โชะ ว่ะเอสมันอืดขึ้น มันเหลือ1เด้ง1ทีด้วยนะ เพราะเอสในดันเนี่ยรู้สึกจะเป็นเอสแบบปรับแล้วหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่าน skill เหลือ1เด้ง1ทีหรือเปล่า โอ้โห มาเป็นชุดฮะ ไม่3ดาวครับ เดี๋ยวลงใหม่นะฮะ85เนี่ยแหละ ผมต้องลง2-3รอบเนี่ย ตอนรอบที่ผมผ่าน3ดาวนะ อันนี้ไอรีนล่วงไป2ชีวิตนะฮะ ก็ไม่ได้3ดาว เดี๋ยวลองอีกรอบนะฮะ เปิดมามัน buff ก่อนเลย เราก็เพิ่ม cooldown ไปนะ step จะประมาณนี้หมดเลยนะฮะ3ด่านนะ ทีมก็อเนกประสงค์เหมือนเดิมนะ เอาแบ็คโรดออกแล้วใส่โป้เข้ามานะฮะ นี่คือทีมที่ผมใช้พวกผ่านด่านผ่านดันอะไรเงี้ย ตัวจะประมาณนี้หมดเลย ยกเว้นดันเลี่ยนจุติของเอสนะ อันนั้นมันต้องเป็นทีมเฉพาะหน่อยนะ มันจะติดเอสเหลือ1บางทีเนี่ย ต้องลุ้นให้มันออก speed ตีนะ โอ้ ได้การ์ดนะ ทองอีก 4,000 นะฮะ แต่ใช้3แจนะ ก็เปลืองหน่อย เหมือนเป็น dungeon ปั๊มทองนะฮะ ใครขาดทองก็จัดเลย ลูกแมวแคตตี้นะฮะ โอเค ขออีกรอบนะครับ มังกรมาออกอะไรตอนนี้ นะฮะ ขออีกรอบนะฮะ แก้ตัว เมื่อกี้มันได้แค่2ดาวนะ ก็ลุ้นนะฮะ อย่าให้มันตายฮะ เวฟแรกเนี่ยแหละ อันตรายเหมือนกัน ถ้าฆ่าเอสไม่ลงนะ พอเวฟ2ถ้าเราเพิ่ม cooldown ได้แล้วเนี่ย โอกาสตายเรามันน้อยอยู่แล้วนะฮะ โอ้ ไม่คีอีกแล้ว โอเค เหลือ1นี้ผมเอาสวนธรรมดาก็พอ wave 2เราจะได้ออก skill ก่อนนะ ถ้าเรากด skill ไปเลยเนี่ย wave 2มันจะออก skill ก่อนนะ ซึ่งสไปจะตายหายครับ ไอรีนนี่ไม่เป็นไร ไอรีนเกิดได้รอบหนึ่งนะ ห่วงสไปสุดๆรอบนี้ ไปสอยไปหมด เอสเหลือ1ไป ไม่1ว่ะ ฟันไป1ที ฟันไป2ที โอเคฮะ รอบนี้3ดาวแน่นอนฮะ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน 83 ถึง 85 นะฮะ
Who is willing to challenge against me?
เชื่อว่าหลายๆคนจะติดตรงนี้นะเพราะว่าด่านก่อนหน้านี้มันไม่มี S นะ ก็น่าจะผ่านได้นะ ซึ่งด่านก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวที่อันตรายหน่อยก็จะเป็นพวกเดซี่เล นะฮะ แล้วก็ตัว ของจีนนะฮะซึ่งมี stun นะก็ใช้ทีมเดียวกับ 83 ถึง 85 ที่ผมแนะนำไปเลยก็ได้นะฮะ ก็น่าจะผ่านเหมือนกันนะฮะส่วน 86 ถึง 820 ผมใช้ทีมเดิมนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยตัวไหนมี buff อมตะนะฮะต้องใช้การเร่ง turn กับทะลุ buff เข้ามาช่วยด้วยนะครับ แต่ว่าไม่สำคัญมากเพราะว่ามันไม่ได้ของรางวัลเพิ่มนะสำคัญตรงเคลียร์ 81 ถึง 85 ให้ได้แล้วกันนะจะได้รับของจักรพรรดิเอสไปใช้กันทุกคนนะฮะเพราะ option เขาดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงแล้วกัน ว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ ก็ดูในอุปกรณ์นะฮะก็เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ อุปกรณ์ของซีจักรพรรดินะ สำหรับเนี้ยครับอาวุธก็จะมีเนี่ยฮะ option ตามนี้เลยโจมตีตายตัว230นะ ก็เลือกได้นะฮะคือผ่านแล้วเลือกได้เลยอยากได้คีเอาคีอยากได้จุดอ่อนเอาจุดอ่อนแต่ผมแนะนำเป็นเร็วนะฮะยกเว้นจะมีอาวุธ27 Y 27 10อันก็ไม่ต้องเลือกนะฮะ แล้วก็ของในส่วนของเกราะนะฮะ เกราะของ S นี่ก็เลือกได้ตามนี้เลยครับป้องกัน130นะฮะก็โหดกว่า Seven Knights นะรับ option แล้วก็พลังป้องกันนะ ส่วนใครผ่านด่านถ้าเป็นของหงอคงเนี่ยมันจะเป็น อาวุธเวทนะฮะซึ่งมันยังไม่มานะใน map นะฮะยังไม่มีรางวัลให้นะ เนี่ยฮะจะเป็นของลิปโป้นะฮะ map 9นะฮะก็ลิปโป้ก็เลือกได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็พูดจามารีของลิปโป้นะฮะ โอเคครับทั้งหมดก็จบไปนะฮะสำหรับการพาตะลุยด่าน 83 ถึง 85 นะฮะ ระดับ ปกติ 3 กุญแจนั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะแล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้นะฮะก็รูปแบบทีมก็ย้ำอีกครั้งนะฮะตัวกันสถานะ1ตัวนะฮะการโดน stun นะฮะการติดเลือดออกนะครับ แล้วก็ตัวของ boost damage 2ตัวนะฮะเอสไอรีนก็ดีนะฮะหรือจะใช้เป็นเดลโลนแทนไอรีนก็น่าจะได้นะฮะ แล้วก็ยูชีนะครับเอามาลดบล็อกนะฮะแล้วก็ประโยชน์ของ spike อย่างคือเพิ่มคีนะฮะ ลิปโป้นี่ก็เป็นตัว damage ที่ไม่ใช่5เป้าเพราะว่าเดซี่กับเอส เดซี่มันลด damage 5เป้านะฮะกับเลนะฮะดังนั้นเนี่ยใช้เป็น ลิปโป้น่าจะดีนะฮะ โอเคฮะจบไปครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับก็ ไลค์เยอะๆนะฮะไลค์น้อยๆไลค์นานๆไม่เอานะขอไลค์บ่อยๆแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม kimojung ครับผมสวัสดีครับ